สวัสดีครับทุกคนก็ในส่วนของเช้าวันนี้พี่มาที่ตลาดสนามหลวง2นะเราไม่ได้ไปที่ตลาดจตุจักรก็ได้มาดูในส่วนของนกแก้วด้วยนะครับแต่ว่าที่นี่ส่วนมากจะเป็นพวกนกแก้วขนาดเล็กนะไม่ว่าจะเป็นพวกเลิฟเบิร์ดหรือฟอร์พัดอะไรพวกนี้แต่ว่าที่พี่จะมาดูให้กับคนที่ให้พี่มาดูก็จะเป็น cockatiel นะร้านที่พี่จะไปดูน่าจะเป็นร้านลุงชัยแล้วก็ร้านต่างๆนะครับที่นี่ก็จะมีประมาณ 4-5 ร้านนะที่ขายนกแก้วแต่ทางนี้ใครที่อยากได้นกเล็กอ่ะพี่แนะนำให้มาที่นี่พี่ก็ยังไม่ได้เดินเข้าไปดูนะว่ามีลูกป้อนสายพันธุ์อะไรบ้างแต่ที่แน่ๆที่นี่ส่วนมากจะเป็นฟอร์พัดกับเลิฟเบิร์ดค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเดินพี่แวะมาซื้อในส่วนของน้ำปั่นนะครับเพราะว่าร้อนมากๆเลยขนาดอากาศขนาดเพิ่งจะอยู่ที่ 9-10 โมงเองนะทุกคนอากาศร้อนมากๆทางนี้ใครอยากได้พวกนกแก้วขนาดเล็กอ่ะที่นี่ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับพี่ก็จะไม่ได้ถ่ายเยอะนะครับพวกลูกป้อน green cheek sun conure พี่ไม่ได้ถ่ายนะส่วนมากจะเป็นนกแก้วขนาดเล็กนะครับเพราะว่าพี่ไม่อยากดูอะไรเยอะแยะเพราะว่าพี่กลัวตัวเองอดใจไม่ไหวซื้อกลับบ้านนั่นเองทุกคนโอเคทางนี้พี่ไม่ได้เอาเบอร์ติดต่ออะไรไว้นะครับเพราะว่าส่วนมากคนที่ถามในส่วนของเรื่องเบอร์ติดต่ออะไรอ่ะ คือในส่วนของการส่งต่างจังหวัดจริงๆเขามีนะแต่ว่าพี่กลัวได้นกที่แบบสุขภาพไม่แข็งแรงจริงๆอ่ะอยู่ร้านอาจจะแข็งแรงแต่ว่าในการขนส่งนี้พี่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ดังนั้นพี่มาถ่ายเพื่อรีวิวแล้วก็มาซื้อพี่ว่าจะไปซื้อรังกระรอกที่ร้านลุงชัยนะครับแต่ทางนี้ก็ดูอีกครั้งนึงว่าจะได้เท่าไหร่น่าจะประมาณลูกละ40 บาทมั้งพี่ไม่แน่ใจว่าพี่ซื้อที่นี่2 ครั้งแล้ว บ้านนายแดงกัดขาดหมดแล้วนะพี่ก็เลยมาซื้ออีกแต่ทางนี้ก็นั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูอีกครั้งนึงนะว่าจะมีลูกป้อนสายพันธุ์อะไรกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็นี่แหละก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
จริงๆที่นี่ใช่ว่าจะมีแค่นกแก้วนะครับทุกคนเพราะว่ายังมีสัตว์น้ำสัตว์เยอะแยะมากมายที่ผมยังไม่ได้ถ่ายนะครับก็ทั้งนี้ใครที่สนใจอยากให้ลองมาเดินดูนะสำหรับสายพันธุ์แรกก็จะเป็นลูกป้อนนกแก้วซันคอนัวนะซึ่งลูกป้อนนกแก้วซันคอนัวที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้เป็นไซส์แรกเกิดนะครับทุกคนนี่แหละไซส์แรกเกิดราคาอาจจะถูกหน่อยอยู่ที่ประมาณ 1,800 บาทเองนะครับ 1,800 บาทนี้ถ้าเราเลี้ยงไซส์นี้ยังไงก็เชื่องแต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่ไม่ค่อยอยากจะแนะนำเท่าไหร่เพราะการป้อนอาหารในส่วนของระบบย่อยอาหารพวกตัวเล็กนี้หรือการกกไฟวัดอุณหภูมินี้ค่อนข้างที่จะยากนะครับถ้าฝนตกหรืออุณหภูมิแห้งหรือชื้นจนเกินไปลูกนกของเราอาจจะเสียชีวิตได้ทันทีเลยนะสำหรับไซส์ตัวเล็กถ้าเอาไปเลี้ยงจริงๆอ่ะพี่อยากจะแนะนำว่าเราควรเตรียมอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงหรือกู้กกของนกแก้วให้พอดีนะครับเพราะว่าการที่เราจะเลี้ยงไซส์เล็กอาจจะเสียชีวิตได้ดังนั้นอยากให้มาดูไซส์ขนพายหรือขนกำลังจะคุมแล้วจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนจะเลี้ยงง่ายมากๆสำหรับใครที่สนใจพ่อแม่พันธุ์นี้พ่อแม่พันธุ์ร้านนี้จะอยู่ในฝั่งของขวามือจะเกือบสุดซอยเลยนะครับก็ตัวละ 4,000 บาทประมาณนะครับตัวละ
อันนี้เขาออกไข่ยังครับผม
4,000 คู่ละประมาณ 8,000 ถึง 9,000 บาทนั่นเองซันคอนัวพร้อมทำคู่นี้เคยไข่มาแล้วนะครับทุกคนจริงๆอ่ะพี่อยากเพาะนกแก้วมากๆเลยนะ พี่ก็ได้มาเดินดูในส่วนของ ตัวที่เข้าคู่หรืออะไรแล้วพี่ก็อดคิดถึง Birthday ไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น Birthday ตัวที่หลุดหายของพี่นะซึ่งเขาน่ารักมากๆเลยนะทุกคนพี่อยากจะบอกว่าเขาเป็นมิตรกับนกทุกตัวไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กหรือขนาดกลางเท่าเขาอ่ะเขาค่อนข้างที่จะนิสัยดีที่พี่เลี้ยงอยู่กับทุกสายพันธุ์อ่ะเขานิสัยดีมากๆแล้วก็อยากได้เขาคืนนะครับเขาหลุดหายได้ประมาณ 2-3 เดือนแล้ว พี่ก็ติดตามเขาอยู่ตลอดเวลาอยู่นะครับทางนี้ก็ถ้าใครพบเจอหรือเห็นในส่วนของแบบผิวปากได้ก็ติดต่อมาได้นะครับสำหรับในส่วนของนกแก้วขนาดเล็กที่นี่เยอะแยะมากมายนะพี่ก็จะให้ดูนกแก้วหงส์หยกนะครับอันนี้เป็นร้านของลุงชัยนะเพราะว่าพี่ต้องเดินมาซื้อพวกอุปกรณ์ของกระรอกนะนกแก้วหงส์หยกตามที่ทุกคนเห็นนี้อยู่ที่หลัก10ถึงหลักร้อยเองนะทุกคนถูกมากๆเลยนะในส่วนของถ้าเอาเยอะยิ่ง พี่ๆเขาก็ลดให้นะครับแต่ถ้าเอาตัว2ตัวก็อยู่ที่หลักร้อยนะน่ารักมากๆนะสำหรับนกแก้วหงส์หยกนี้พี่เคยพูดไปแล้วนะครับว่าเหมาะกับมือใหม่ที่อยากจะเพาะเลี้ยงนกแก้วเอาไปสัก1คู่หรือ2คู่ไปลองเลี้ยงดูก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปเลี้ยงขนาดกลางจริงๆอ่ะก็เลี้ยงขนาดกลางได้แหละแต่ว่าเราต้องเลี้ยงดูว่าเราชอบในส่วนของนกแก้วการดูแลการเอาใจใส่ในส่วนของอาหารการกินไหมถ้าเตรียมพร้อมอะไรแล้วเราอยากเพาะพันธุ์สายพันธุ์อะไรก็สามารถที่จะไปเลือกซื้อได้เลยนะครับแต่ที่พี่ถ่ายให้ดูว่านกแก้วขนาดเล็กเขากินง่ายอยู่ง่ายแล้วก็ค่อนข้างจะทนกับสภาพอากาศได้ค่อนข้างดีนะสำหรับลูกป้อนต่อมาก็จะเป็นนกแก้วเลิฟเบิร์ดขอบตานะซึ่งพี่บอกทุกคนไปแล้วว่าพี่มาที่นี่พี่จะมาดูนกแก้วขนาดเล็กนะครับตามที่ทุกคนเห็นเลยนี้เป็นนกแก้วเลิฟเบิร์ดตัวละ400เองทุกคนถูกมากๆเลยนะราคานี้ก็คือแต่ก่อนนะอยู่ที่650 บาทเลยนะครับแต่ทุกวันนี้ราคาถูกมากๆอยากให้ทุกคนมาเดินดูเลยนะครับจริงๆมีทุกร้านเลยนะสำหรับนกแก้วขนาดเล็กนะครับในส่วนของสีนกแก้วเลิฟเบิร์ดนี้พี่ไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับเพราะว่าการที่พี่พูดไปอ่ะตามทุกคนมาเห็นอ่ะคือเขาจะมีหลากหลายสีให้เราเลือกเลยนะบางวันอาจจะไม่มีสีขาวแต่มีสีเหลืองสีม่วงสีเขียวตามที่ทุกคนเห็นนี้จะเป็นในส่วนของ opaline กับพวกลูติโน่นะน่ารักมากๆเลยในส่วนของสีเลิฟเบิร์ดจริงๆอ่ะพี่ก็ไม่ค่อยอยากเอ่ยเท่าไหร่เพราะว่าพี่กลัวเรียกผิดนะครับตัวที่ทุกคนเห็นอยู่นี้
ลองดูหน่อย อันนี้ 400
สีเขียวๆ opaline พวกหัวส้มๆจะงอยปากสีแดงจะอยู่ที่ประมาณ500 บาทนะครับส่วนตัวสีเหลืองนี้ก็500 บาทเช่นกันทุกคนรู้ไหมครับว่า500 บาทนี้สีพวกนี้ถือว่าถูกมากแบบมากที่สุดเลยนะทุกคนใครสนใจก็ลองไปดูได้เลยนะครับแต่ช่วงนี้ถ้ามีเยอะราคาอาจจะถูกแต่ถ้า
อันนี้เราให้เขากิน ยังต่ำนี้เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
มาน้อยๆอ่ะราคาอาจจะพุ่งสูงถึง 1,000 ได้เลยนะครับทุกคนรู้ไหมสีพวกนี้เวลาเพาะลูกออกมาแล้วเขาค่อนข้างที่จะมีราคาค่อนข้างสูงนะอันนี้จะเป็นพ่อแม่พันธุ์จริงๆคู่นี้พี่ไปถ่ายมาจากจตุจักรนะพี่เอามาเปรียบเทียบให้ทุกคนดูว่า สีเขาโตขึ้นมาจะเป็นประมาณนี้น่ารักไหมทุกคน ตัวสีเหลืองหัวสีแดงออกชมพูนิดหน่อย ถ้าเราเลี้ยงพวกนกแก้ว เลิฟเบิร์ดนี้จริงๆเลี้ยงคู่2คู่อยู่ในกรงเดียวกันได้ แต่รังเพาะเราต้องมีให้ครบทุกคู่นะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นพวก opaline แต่ว่าในส่วนของสีพี่ไม่แน่ใจ แต่เขาโตขึ้นมาจะเป็นประมาณนี้นะครับ หัวส้มๆตัวเขียวๆจะงอยปากสีแดงนะในส่วนของเลิฟเบิร์ดพี่ก็ได้มาถ่ายทุกคนดูเป็นประมาณนี้ แต่พี่อยากจะพูดถึงในส่วนของสีธรรมดาหรือสี normal ตามที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ จริงๆในการเพาะเลี้ยงพวกนกแก้วขนาดเล็กนี้อยากให้คำนึงในส่วนของ ขนาดกรงในส่วนของรังเพาะหรือแคลเซียมต่างๆด้วยนะสำหรับลูกป้อนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของนกแก้ว cockatiel ซึ่งวันนี้พี่ก็จะมาดูในส่วนของนกแก้ว cockatiel อยู่แล้วนะทุกคนซึ่งสีที่ทุกคนเห็นอยู่นี้จะเป็นในส่วนของสี normal สี normal นี้ก็จะเป็นตัวสีอาจจะมีสีขาวหรือสีเหลืองแก้มก็มีนะ แต่ตัวนี้จะเป็นสีเทาแก้มสีส้มนะ พวกนี้จะแก้มเด่นชัดอยู่แล้วนะ จะมีหงอนสีเหลืองหรือตามสีขนของเขานั่นเองน่ารักมากๆ ก็ไม่แพ้กับสีอื่นเลยนะสำหรับสีธรรมดาตามที่ทุกคนเห็นอยู่นี่เลยเห็นไหมจริงๆนกแก้ว cockatiel เลี้ยงง่ายนะสำหรับ ในส่วนของสีทุกคนเห็นอะมิโนตาแดงไหมตัวสีขาวที่ทุกคนเห็นนี้กำลังไล่สี normal ธรรมดานะครับทุกคนก็สำหรับใครสนใจสีขาวพวกนี้จะอยู่ที่ 1,100 บาทนะครับ 1,100 สำหรับสีนี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะพวกอะมิโนจริงๆราคาของเขาอยู่ที่ 1,500 บาทเลยนะทุกคนพวกนี้แก้มเขาจะไม่เด่นชัดเหมือนสีอื่นนะตามที่ทุกคนเห็นเลยแก้มเขาจะเป็นในส่วนของสีขาวมนแต่เรายังเห็นเป็นรูปร่างได้แต่ส่วนมากเขาจะมีพวกสีที่เห็นแก้มชัดๆสีเหลืองที่ทุกคนเห็นนี้จะเป็นในส่วนของลูติโน่นะครับลูติโน่ตัวละ 1,000 บาทเองนะทุกคนสำหรับใครที่สนใจก็เริ่มต้นตั้งแต่800 บาทเลยนะเนี่ยสี normal ธรรมดานะครับ800อะมิโน่ก็อยู่ที่ 1,100 สีลูติโน่ก็อยู่ที่ 1,000 บาทนะครับทุกคนน่ารักมากๆในเรื่องของสีพี่ไม่ค่อยอยากให้ทุกคนโฟกัสเท่าไหร่นะครับแต่ในเรื่องการเพาะพันธุ์นกแก้ว cockatiel ก็เพาะเลี้ยงง่ายแต่เราต้องดูแลในส่วนของสิ่งแวดล้อมไม่เสียงดังจนเกินไปนะเพราะว่าพวกนกแก้ว cockatiel นี้เขาค่อนข้างจะตกใจง่ายมากๆเลยนะถ้าเขาตกใจเนี่ยบินชนกรงเตลิดเลยนะทุกคนพี่เคยเห็นด้วยนะครับการที่เราจะเพาะเลี้ยงเราก็ดูสถานที่ด้วยนะเนี่ยจะเป็นในส่วนของสี normal ธรรมดาจะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนอ๋อพี่ลืมเปรียบเทียบให้ทุกคนเลยตามที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ทุกคนสังเกตตัวซ้ายมือจะไม่มีแก้มแต่ยังเป็นในส่วนของสีพวก grey หรือพวก normal ธรรมดาอยู่นะครับในส่วนของเทาขาวนะแต่ในส่วนของฝั่งขวาเป็น normal ทุกคนจะเห็นแก้มไหมนี่แหละสิ่งที่พี่อยากให้ทุกคนคำนึงถึงแล้วก็จะเป็นในส่วนของจะงอยปากสีดำด้วยเห็นไหม จริงๆแต่ละสีของนกแก้ว cockatiel อ่ะเขาไม่เหมือนกันนะครับซึ่งน้องที่ทักมาถามก็ไม่ต้องตกใจอะไรนะครับนกแก้ว cockatiel เขาเป็นประมาณนี้อยู่แล้วนะสำหรับที่นี่ก็มีนกแก้วมากมายหลากหลายชนิดเลยนะครับพี่จะให้ทุกคนดูกระตั้วตัวนี้น่ารักมากๆเลยนะพี่เดินมาซื้อในส่วนของถ้วยอาหารนะครับก็เห็นเขาร้องเพลงคุกกี้ได้ด้วยนะแต่ว่าตอนพี่ถ่ายเขาไม่ร้องแล้วก็เจอเด็กๆฟอร์พัดน่ารักมากเลยคู่นี้พี่ไม่แน่ใจว่าในส่วนของการจับคู่ของเขานี้เขาจับคู่กันเองในกรงหรือเปล่านะที่ทุกคนเห็นซ้ายมือจะเป็นในส่วนของเด็กชายส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นเด็กชายฝั่งขวาจะเป็นเด็กหญิงนะครับทุกคนยืนคู่กันน่ารักมากๆเลยนะครับทุกคนเห็นไหมเราจะดูที่หางตาของเขานะครับถ้าเป็นสีน้ำเงินตัวผู้ถ้าไม่มีเป็นตัวผู้หญิงนั่นเองทุกคนดูดิอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวสีเขียวแต่2ตัวนี้เป็นตัวผู้ทั้ง2ตัวเลยนะครับก็น่ารักเช่นกันอยู่ในกรงด้วยน่าจะเป็นเพื่อนกันนะแต่ทั้งนี้อ่ะพี่เคยเลี้ยงนกแก้วฟอร์พัดเขาค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเลี้ยงราคาก็ไม่แพงอีกด้วยสำหรับวันนี้พี่ก็ได้ผ่านแวะมาซื้ออุปกรณ์ของตกแต่งกรงของกระรอกแล้วก็ในส่วนของสัตว์เลี้ยงอุปกรณ์ต่างๆนะครับพี่ไม่ได้มาอัปเดตในส่วนของลูกป้อนแบบเต็มรูปแบบนะพี่แค่แวะผ่านมาอุดหนุนร้านที่พี่ๆเขาขายกันอยู่ที่สนามหลวง2นะครับใครที่สนใจจริงๆอ่ะอยากให้มาเสาร์อาทิตย์นะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วเด้อ
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่